สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่ช่อง PREMZ อีกครั้งและวันนี้ อยู่กับเกม Arena of Valor ครับผมหรือว่า ROV นั่นเองนะฮะ วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ปกติเราเล่นแต่ Flight Sim นะครับวันนี้เรามาลองดูกับเกม MOBA ซึ่งจริงๆก็เล่นอยู่แล้วนะฮะปกติแต่ว่าวันนี้นะ เรา ไปเล่นแล้วเราเกิดได้ MVP ขึ้นมาจากการเล่น carry นะครับ ซึ่งปกติผมเล่นเนี่ยผมจะเล่น support ตลอดนะฮะแต่วันนี้เล่น carry แล้วก็ได้ MVP เฉยเลยนะฮะแต่ตัวปกติผมเล่น carry ที่ห่วยแตกมากครับผม ก็เลยจะเอามาแชร์กันนะฮะเป็นคอนเทนต์ขำๆสั้นๆ นะฮะ ว่าได้มาได้ยังไงนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะคลิปทั้งหมดวันนี้จะเป็นการอัดไว้จาก replay นะฮะไม่ได้เล่นสดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ดีกว่านะจ๊ะ โอ้โหเพลงมันมาก เดี๋ยวไปชม กันในเกมกันเลย ครับนี่ก็คือ line up ของรอบนี้นะฮะ ก็จะมี เนี่ยครับผมทีมเราจะมี ตามนี้เลยฮะทีมเราทีมบนนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาแล้วครับเข้าเกมมาแล้ว
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
อันนี้ผมเล่นเป็นวาลไฮนะครับแล้วก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกของตาม ที่เขามีแนะนำนะฮะกดตามแนะนำมาแล้วก็ ออกของตามนั้นแหละ ทีนี้คือไม่ได้ลงแรงนะครับเป็นเล่นโหมดจับคู่ทั่วไป ผมก็แค่เล่นให้มันครบรอบ4รอบต่อวันแค่นั้นเองนะฮะ นี่ครับแล้วก็ทำการ ฟาร์มไปก่อนฮะ จริงๆรอบนี้มาเล่น carry เพราะว่า ก่อนหน้านี้เล่น sup นะครับแล้วก็เจอแต่ carry ป่วยๆก็เลยแบบ รอบนี้ไม่มีคนเล่น carry ก็เลยกด carry มานะฮะเนี่ยเราก็เริ่มฟาร์มก่อนนะปล่อยให้ พี่หมึกไป รับหน้าไปก่อนนะ อีกฝั่งก็เป็นแวนเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะข้างบน มี เลนกลางมาช่วยนะฮะ แล้วก็ไม่ตีไม่ช่วยเพื่อนด้วยฮะโอ้โหทำตัวทุเรศมากนะฮะตี creep จนตายนะครับผมแล้วค่อยมาช่วยเพื่อน เพื่อนเกือบตายนะครับ ฮะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างฮะนี่ไม่ดีนะฮะ โอ้ยครับแล้วก็ว่างๆก็มาฟาร์มไปเรื่อยๆครับ carry ต้องรวยนะฮะต้องรวยต้องขยันฟาร์มนะครับ อย่าปล่อยให้ว่างนะฮะนี่ฮะ นี่ต่างคนต่างซุ่มพุ่ม แวนเขาก็อยากได้ครับเราก็ เขาเลือดน้อยกว่าเราครับเราก็เลยได้ไปครับสำหรับมังกรตัวนี้ นี่ฮะมาเยอะแล้วก็ถอยครับ เราต้องรวยแล้วเราต้องไม่ห้าวด้วยนะฮะ carry เราต้องติ่มๆเข้าไว้นะครับเรายังไม่มีของนะ นี่ฮะเขาแอบในพุ่มนะฮะ เราก็ไม่รู้ครับว่าเขาแอบแต่ว่าเราก็ ไม่ไปบวกฮะเราเน้นฟาร์มก่อนครับช่วงแรก นี่ครับพี่หมึกเขาก็ดูแลเราดีครับ เนี่ยฟาร์มฮะเก็บเงินเก็บทองซื้อของนะครับ นะฮะมาเคลียร์เลนต่อครับ พี่หมึกเขา ปกป้องเราสุดๆฮะ นี่มี mage มาปักบุตรเอาไว้เหมือนจะเดินลงมานะครับผม แต่ตรงกลางก็หนักอยู่ครับ support เข้าไปช่วยตรงกลางฮะ ตรงนี้เราเลยโล่งๆครับเราก็เลยเดินมาเก็บ creep แต่ตรงนี้เหมือนจะพลาดหน่อยครับนี่ฮะ พี่หมึกเขาไปบวกแล้วเราก็ช่วยสุดตัวครับแต่ว่าเราโดนนะนี่ฮะ โดนพี่แก๊ก กระชากไปกินฮะเรียบร้อย แต่พี่หมึกก็ตายตามไป นี่ครับไม่เป็นไรฮะเริ่มต้นเกม ก็ดูกันไปก่อนครับ นี่ครับมาดูข้างบนครับนี่ฮะเอมิลี่ ใช่ไหมวะ นี่ครับ นี่เขาก็พยายามมาตอดป้อมเราไปเรื่อยๆฮะช่วงแรกป้อมเรายังแข็งแกร่งอยู่ครับผมก็เลย สู้ได้ครับเราก็หลบหลบหลีกๆนี่ครับเขาพยายามจะมาตอดเอาเราฮะเราก็ เล่นแบบติมๆไว้ครับนะเราอย่าไปซ่าครับ นี่ครับเก็บ carry เก็บ creep เก็บอะไรไปเรื่อยๆฮะ นี่ครับเม็ดอันนี้คือเขาจับไปแล้วครับแล้วเขาดูดฮะแต่พี่หมึกเราถึกมากครับ ผมก็เลยฆ่า carry เขาไปก่อนนะฮะแล้วก็ เก็บพี่ support ตามไป อันนั้นตาตาย่าเดินลงมาก็ไม่ทันแล้วครับเรียบร้อย โอเคครับ creep ตรงนั้นก็ปล่อยให้ป่าออกไปฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
บัตรอยากได้มังกรครับดูทรงแต่เราไม่ช่วยฮะเพราะว่าเราฟาร์มก่อนฮะ นี่ฮะแล้วก็มาดักกันในพุ่มดักทำไมก็ไม่รู้นะครับ มาแล้วมาแล้วฮะโห สุดยอดพี่หมึก ต้องยอมรับว่ารอบนี้ทีมเราค่อนข้างเล่นกันดีด้วยนะครับก็เลยช่วยให้ carry เล่นง่ายนะครับ นี่ฮะโอ้โดนดูดแต่ก็สุดท้าย carry เขาตายไปก่อนครับไม่มีคนช่วย support ก็ตายตามไปนะฮะ ได้ป้อมด้วยรอบนี้สบายๆ นะครับ
A blue team tower has been destroyed.
เสียป้อมไปอีกหนึ่งครับเสียป้อมไปหนึ่งด้านบน ด้านบนนี่โดนรัวๆครับ ทำให้เราเล่นสบายฮะ นี่ครับ นี่ฟาร์มไปฟาร์มไหนก็ฟาร์ม ว่างก็ฟาร์มครับ ตอนนี้จะขึ้นไปช่วยตรงกลางครับผม พี่หมึกพยายามจะโดดใส่เกาะให้นะฮะแต่เราวิ่งเร็วเหลือเกินครับ นี่ครับเข้าไปโดดใส่บัตแต่ไม่ไหวครับไม่มีของฮะแล้วก็ไม่ยอมไปฟาร์มด้วยนะบัต นี่ฮะ โอ้เราก็ยืนสอยไป อยู่รอบนอกครับเป็น carry อย่าไปยืนข้างหน้านะฮะ ยืนข้างหน้ามันจะกลายเป็นแท้งนะครับ แล้วผมก็ชอบไปยืนข้างหน้าด้วยนะว่าติดนิสัยเล่น support นี่ฮะเห็นไหม ติดนิสัยเล่น support ไปยืนบวกกับเขา ดีนะพี่หมึกช่วยทันครับ แล้วนี่ครับอ้าว ให้พี่หมึก บัตช่วยทันแต่ตรงนี้บัตไม่รอดฮะเรียบร้อย ไปช่วยไม่ได้จริงครับต้องปล่อยตายครับเราไม่มีเลือดฮะ อย่าเข้าไปถ้ารู้ว่าเสี่ยงก็อย่าไปขอลองนะครับผม เกมนี้ถ้าเสี่ยงมันลองเสี่ยงไม่ได้นะฮะ นี่ครับเราก็วิ่งมา เพื่อเคลียร์ creep นะครับผม เลนบนฮะ นี่ครับเขาดักพุ่มเราเห็นเราเข้าเขาดักเราก็ไม่เข้าไปครับ นี่ นะฮะเอมิลี่ตายไปก่อนครับ ช่วยให้เรารอดฮะ แล้วก็ได้เกือบคืนมาครับแก้แค้นให้เอมิลี่ได้ครับ นี่ครับแวนเขาพยายามจะดัน เราก็ไม่เล่นด้วยฮะไปดีกว่าครับไปฟาร์มดีกว่า โอ้โห มุลเซ่มุลเซ่ นี่จังหวะนี้ตรงกลางบวกกันอีกแล้วครับอย่างนัว เราก็ไม่ไปช่วยด้วยนะฮะเราก็ยืน ดันป้อมไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ข้างล่างนี้ไม่มีใครดูครับ ตรงกลางนี้บวกกันยับป้อมแตกไปแล้วครับป้อมกลาง นะครับเราก็ดันเรื่อยๆฮะนี่ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะไบรอนปะจำชื่อไม่ได้แล้วฮะ นี่ครับพยายามจะมาเก็บแต่ก็ ด้วยเราความที่เราฟาร์มมาฮะนี่ก็คือเราเริ่มได้เปรียบแล้วเริ่มมีของนะครับ ตอนนี้ไม่มีเลือดสู้ฮะต้องกลับก่อน นี่ครับเราเสีย Dark Slayer ครับผมแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ ป้อมเรายังมีฮะ ตอนนี้พี่หมึกเริ่มมีของแล้วครับเริ่มมีเกราะแล้ว นี่ครับ ตรงกลางกำลังจะบวกกันครับ เราก็แอบมา ดัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นะครับ นี่ จ <laughs> ริงๆต้องไปช่วยเขาหรือเปล่าวะ นี่ครับบัตเห็นช่องนะบัตลงมันด้วยครับ ดูครับฝั่งนู้นเขาพยายามเก็บ Objective นะครับผมเก็บ creep เก็บมังกร เก็บ Dark Slayer นะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรครับเรา ดันป้อมเอานะฮะเพราะเราไปแย่งเขาก็ไม่ไหวนะครับเราคนเดียว ดูครับตรงกลางยังบวกกันอยู่ครับขณะที่เราก็ดันป้อมไปเรื่อยๆนะฮะ พยายามเอาคืนให้นะครับทดแทนด้วยการตีป้อมนะครับผม ให้เพื่อนเรา บวกกันไป นี่ตรงนี้ครับประมาทฮะ โดนเอมิลี่หยดซ้อนหลังมาครับผมแล้วก็คิดว่าสู้ได้ครับสุดท้ายสู้ไม่ได้นะฮะเรียบร้อย โดนตายคู่ฮะตรงนี้ เขาเยอะกว่านะครับผม นี่ครับตรงกลางก็ได้ป้อมไปครับตรงนี้ โอ้โหนะฮะเล่นกันดีครับทีม อย่างน้อยก็พยายามดันฮะนี่ครับตรงนี้บวกกันเละเลยครับ เรียบร้อยตายไปแล้วครับหนึ่ง โอ้โหนี่ครับเขายืนกันสี่แล้วครับ กันอยู่สองไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นี่ครับพยายามดึงพยายามลากนะฮะพี่หมึก ไปแปลงร่างหลายรอบแล้วนะครับผม เอาละครับแล้วผมก็เดินมาแล้วฮะเดินเข้าไปข้างหน้าอีกแล้วครับดูฮะ นิสัยคนเล่น support ครับแล้วมาเล่น carry เรียบร้อยฮะโดนกิน แล้วเนี่ยเพื่อนเข้าไปช่วยแล้วเพื่อนก็ตายตามครับอันนี้ โอ้โหเรียบร้อย support ตายนะครับอันนี้ เป็นความผิดพลาดนะฮะของคนเล่น carry อย่าเดินเข้าไปก่อนนะครับผมเป็น carry อย่าเดินเข้าไปก่อนนะฮะ หมุนทวนเวลาคืออะไรวะอ๋อ warp โอ้เพิ่งเคยได้ยินนะปกติเล่นก็ไม่ค่อยได้เปิดเสียงเท่าไหร่ โอ้โหนี่ครับโดนดึงจังหวะนี้บัตยังหนีออกมาได้ครับ นี่ครับผ่านแล้วฮะ เกิดมาแล้วตอนนี้ของเริ่มเยอะแล้วครับผม เห็นไหมครับทีมนู้นเขาก็ยังเก็บ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มังกรเก็บ Dark อยู่ตลอดเวลาครับได้ทุกตัวนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็หน้าด้านหน้าทนสู้ไปครับ นี่ครับเอมิลี่เข้ามาสวนครับมาคนเดียวโดนลุมถึงไปสิครับ นั่นแหละฮะ นี่ครับ อันนี้เราได้ธนูทองมาแล้วฮะธนูทองอันนี้เนี่ยมันผมจำไม่ได้ว่ามันบวกอะไรมันเหมือนกับบวก damage อะไรสักอย่างนะฮะ มันทำให้ตีแรงมากนะผม สูบเลือด Dark Slayer เมื่อกี้แป๊บเดียวตายหมดครับ หลังจากนี้ก็ไม่กลัวอะไรแล้วฮะ เจอใครมาก็กดธนูยิงอัดหน้าไปเลยครับ นี่ แต่เราก็เปลี่ยนมาเคลียร์บนบ้างครับ ตรงไหนโล่งเราไปฮะตรงไหนบวกเราหนีครับ เนี่ยเล่นแบบติ่มๆครับเราจะได้อยู่รอดนะ บวกแล้วเราแพ้อย่าไปบวกนะฮะนี่ครับ บัตเราตายไปครับเป็นแทงให้เราฮะ บัตไม่ฟาร์มแล้วครับบัตเป็นแทงให้เราแทนครับตอนนี้ เราก็เดินเลาะป้อมไปเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับตรงกลางเหมือนจะมีเรื่องครับ สองจิตสองใจเอาไงดีสุดท้ายก็ลงมาตรงกลางครับ นี่ครับเดินมาซอยครับซอยซอยซอยไปเรื่อยๆ โอ้โหพี่หมึกเขาแบบสุดๆจริงๆครับ เรียบร้อย ทางขวาครับคลิปดันมาแล้วฮะ กำลังคิดว่าจะเดินไปตอนแรกแต่ว่า เอาตรงนี้ก่อนฮะ แล้วโอ้โห แก๊กมาพอดีต้องเดินหนีก่อนครับ เดี๋ยวโดนดึงแล้วจบไม่สวยฮะ ครับตอนนี้ด้วยความที่ของเราเยอะนะฮะแล้วก็ ยืนสู้ได้เลยครับไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแบบตอนแรกเลย ตอนต้องดูเลือดด้วยนะฮะตอนนี้เลือดไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ก็ มีเพื่อนเยอะครับมีเพื่อนเยอะก็สู้ได้ นี่ฮะ เขาปล่อย skill เราก็เดินหนีครับไม่เล่นด้วย อันแน่นะเห็นไหมครับ อย่าไปเดินตามเกมเขาครับนี่ฮะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ตัดสินใจไม่ดีนะครับผมคิดว่าเพื่อนไหวครับแต่ว่าเขาสี่ห้าเขา5คนนะเรา4คนครับผม เรียบร้อยตายยกตี้ฮะ ผม ก็เลยมาเอาป้อมคืนแต่ก็ไม่ได้ป้อมอยู่ดีฮะเพราะว่าเขามากันกันก่อนครับอันนี้ทำเพื่อนตายยกทีมครับผม เลยต้องการชดใช้ด้วยการฟาร์มคืนให้ฮะ นี่ครับเขาพยายามจะรวมกันมาดันเอา Dark Slayer ครับ ก็ได้ทุกตัวนะฮะ Dark Slayer ฝั่งนู้น นะครับเราก็ไม่เข้าไปขัดขวางครับไม่เข้าไปยุ่ง อยากตีก็ตีไปครับเราก็เดินเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะ นี่ครับเขาก็ตีกันอยู่ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำโอ้โห นี่ครับเราก็ เอา หลบมาเอาฝั่งข้างล่างครับ ครับ เป็น carry อย่าหยุดฟาร์มครับฟาร์มได้
A blue team tower has been destroyed.
ฟาร์ม นี่ครับ ทางนู้นพยายามดันให้เราไปกันนะแต่เห็นแล้วว่าเรามี creep อยู่นะครับผมทุกทางเราก็เลย ไม่ไปกันเราปล่อยเพื่อนเราไปแล้วเราก็ดันกลางไปเรื่อยๆครับ นี่ครับแวนพยายามจะมาหาเรื่องหาราวครับ เราก็พาพวกมาด้วยครับผมพาไดอาย่ามาด้วยตาตาย่า flicker มาเลยครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเรารอดครับเรามีเสื้อเกราะ2ตัวนะฮะตอนนี้ นอกจากตีแรงแล้วยังถึกด้วยนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ฮะเดินเลยฮะเดินเลาะเลยครับ ตรงนี้หน้าบ้านก็ชิวๆแล้วครับผม เขาพยายามจะตามมาเก็บนะฮะ แล้วก็เลาะป้อมไปเลยครับ
Team tower has been destroyed.
นี่ฮะกดธนูซอยรัวๆครับโอ้โหธนูทองนี่มันอาวุธโคตรโหดสำหรับ carry จริง นี่ฮะ ดูดเลือดด้วยนี่ครับเรียบร้อยครับป้อมแตกบ้านระเบิดไปครับ แหม ที่สำคัญคือ ได้ MVP ได้ยังไงนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกัน แทบไม่ได้ fight เลยแต่ว่า kill ไปเยอะดีกว่านะฮะ kill ไป13เลยแบบว่า ฮะมันไม่ได้รู้ตัวเลย พอมาดูสถิติเอาโห13 kill นะครับ แต่ว่า เงินก็ ต่างกันไม่เยอะนะฮะสกอร์ก็ต่างกันไม่เยอะนะผม จังหวะทีมเราดีกว่าฮะคิดว่าอย่างนั้น ก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับ คลิป ROV นะฮะ ลองทำดูไม่รู้จะชอบกันไหมนะผมชอบไม่ชอบก็บอกกันได้นะครับ เผื่อว่าอนาคตอาจจะทำอีกนะฮะถ้าใครอยากดูก็ request ได้อาจจะทำมาให้ ลงให้ดูอีกนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบนะจ๊ะบ๊ายบาย